มีแฮงเนาะพาน้องไปปิ้นไปปัวก็ได้ ข้อยก็ปลื้มใจเนาะมีเจ้าพาไปนี่ข้อยก็โอ้ยบ่ฮู้ว่าสิเอาหยังมาตอบแทนเนาะข้อยก็ดี
บ่เป็นหยังเฮากัน
เจ้าเจริญในการในงานเด้อทุกสิ่งทุกอย่างขอให้เจ้านั้น
บ่ความดีแล้วนี่แหละ
ค้ำคูณนูนขึ้นค้าขายก็ได้เจริญเจริญเด้อ
มีคำ
สาธุ
ดีใจเนาะพี่น้องที่เฮาได้สิ
เอาน้ำหอมล้างเพิ่นเฮ้ยน้ำหอมล้าง
เลินนี่แหละ อยู่
ข่อย
ช่วยเพิ่น
นำกัน
แล้วบัดนี้ก็สิคิดฮอดเอื้อย
น้ำหอมล้างเพิ่น น้ำอบน้ำหอมเฮาล้างช่วยเพิ่น
ขอบคุณขอบคุณหลาย
บ่ให้มีบาปมีกรรมต่อกันได้เฮ้ย
เพื่อได้อยู่เพื่ออยู่นำกัน
คือดีใจเนาะ
มา
บัดแล้วบ่
พี่น้อง
ลูกแม่ยันนั่งโต๊ะ
ได้อยู่นำกันแล้วจะกินฮอดกัน
เซากึมก็ดีใจคือแบบว่าเซากึมแบบเฮาก็บ่ได้คิดว่าเฮาสิมาฮอดจุดนี้เนาะก็แบบว่ามีความแบบ
ยันโต๊ะ
มันมีแบบหลายอย่างเนาะพี่น้องไปทั้งดราม่ามีทั้งความสุขมีทั้งรอยยิ้มแบบแต่เฮาก็บ่ได้คิดว่าสิมาฮอดจุดนี้
เออ
มือพาเพิ่นไปก็ฮู้ได้ว่า เฮาสิรอดกลับมาอยู่
โอ้ยแต่งตัวรอขนาด
มาแล้วมาแล้ว
ไปดี
สวัสดี
ไปดีนะลูกสบายดี
ระวังค่ะ
เด้อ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  นั่งเด้อเด้อ
มันได้ดีใจบ่ให้ลูกสาวกลับมา
เมื่อเฮือนเฮาไปลูกปะ ดีใจดีใจ
สัปดาห์เลยเกิดใหม่เนาะ
ดีใจแฮง
อืม
ขอบคุณเด้อ
ผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจดี FC แม่
ทุกผู้ทุกคนเด้อผู้ใหญ่ใจดีที่ซอยลูกเขาเนาะไอ้มีชีวิต
นะ
เงินกับเจ้าเงินเฮาน่ะพัดไปอีก
บ่เฮือนข่อยอยู่ใต้ ป่ากล้วยนี่เห็นบ่
ปลากล้วย
รุ่นแล้วพี่น้องบ่เคยมาว่า
ตอนนี้กำลังสิฮอด ฮอดเฮือนแล้วเด้อพี่น้อง ตอนนี้กำลังฮอดพวกแม่ลูกหลานป๊าดเขาดีใจกันเลย
ต้องแซว
โอ้
เออ
โอ้ยยายจอยกะ
หมดแล้วพี่น้อง
เอ้าลูกชายข่อยคือ
ตรงนี้บ้านนี่
ถ้าอยากดูรถจักรอยู่ไหนก็เดียวจะ เดี๋ยวคนยิ้มเขา จมบ่
ว้าว
มาถือให้
ประตูนอกคือบ่เปิด
แป๊บนึงล็อกเปิดล็อกเปิดล็อกเปิดล็อก เปิดได้เยอะ แดงๆค่ะเออ ป้าได้เสาหา ลงมานางเอกลงมาแต่รถเนาะพี่น้องป้าโท
เพลงอ่ะบ่ได้ยินบ่ลิขสิทธิ์เด้ฮะ
มาแล้วมาแล้ว
สวัสดี
ไปดีนะลูกสบายดี
ระวังค่ะ
เด้อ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  นั่งเด้อเด้อ
เป็นอะไรดีใจบ่ให้ลูกสาวกลับมา
เมื่อเฮือนเฮาไปลูกปะ ดีใจดีใจ
สัปดาห์แรกเกิดใหม่เนาะ
ดีใจแฮง
อืม
ขอบคุณเด้อ
ผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจดี FC แม่
ทุกผู้ทุกคนเด้อผู้ใหญ่ใจดีที่ซอยลูกเขาเนาะไอ้มีชีวิต ได้กลับมาบ้านมาเฮือนเนาะปั๊บปั๊บ
โดย ผู้คนเห็นสาวพิมพ์ก็เอิ้นใส่สาวพิมพ์พี่น้องเขาก็สวยแท้เขาว่า เอาซื้อในประเทศขอปิ้นรถกันไปเลย
น้ำตาจนซึมไปแล้ว
มาอยู่เฮือนอยู่กลาง
เอามาอยู่เรือนชานเฮา
เลย
โดย
สบายดีเลย
สบายดีคือกัน
<laughs>
สบายดีคือกัน
นางลง
คอยเด้อ
บ้านนี้จะเห็นจ่อยเนาะ
อุ้ยผมเพิ่นกระตัด
เป็นได้ไรเมื่อยอยู่ เอานั่น
นั่งอยู่ที่บ่ลูก
ไปบอกให้เพิ่นปิดเพลงในได้อยู่บ่
เบิ่งอีดาอีดาอีดา
เออได้อยู่ อัน
เจ้าก็พรก็ได้บอกให้เจ้าพรลงเบาๆบ่หันก็ได้
เลย
บอกให้จะปิดเพลงด้วยนี่ล่ะ
เดี๋ยวไปบอก
ไปบอกป้าบ่ อย่าเป่าสิบอกให้เราเบาเพลงน้อย
ไปบอกให้ก็ได้ลูกอันป้าว่าสิอัน
เอาด้านกล้องเอาด้านกล้อง
สาวพิมพ์มาฮอด
แล้วก็กินแกงทำไมเพชรตาย
ป้า
เราไปแล้ว
มีแต่คนมาต้อนผู้
ก่อน
มีแต่คนไก่มาเฮือนมาสบายดีเด้อบ่สุคน
กัดมันนะ
มีแต่คนไก่เฮือนมาต้อนผู้มาต้อน
โดยมีแต่คนพี่น้องนี่แหละไก่เฮือนกันนี่แหละ
อืม
ได้แห้งแล้วเนาะมาบ้านเนาะทั้งกูพาไปนะ
อันนั่ง
บ่เว้าแล้ว อยู่จนเกือบ2 เดือน
สู่ซน
แมน
โอ้ยสองวัยรุ่น
ขอบมุกขอบใจหลาย
อันนี้แม่เพิ่นบ่อันนี้ฮะ
แม่น
โดยข่อยนี่แหละแม่
เพิ่นเป็นแม่ ลงดูนางลงดูนาง
เห็นลูกสาวเนาะบัดนี้
อืมไอ้ลูกบ่สไลด์
แม่น
ลูก
เฮ้ยเบิ่ง
ลูกชายเพิ่นอัน
ได้ใส่ลูกมาพี่มามาหา
สบายดีดู
สบายดีก่อน
สาวลูกมา
สบายดีไว้สบายดีป้าลุงดู
เร็วๆสบายดีเบิ่งจะเอาขนมให้นี่ ห่วงแต่ขนมที่บะนี่
สบายดีลูกสบายดี
ลูกสาวเพิ่น
อันนี้ก็ลูกบ่
นี่นะหัวเป็น
ใส่ลูกตัวหนึงใส่นางเข้ากล้องมึงด้วยค่ะ
พูดลูก มาพี่ลูกมาพี่มาลูกมา
นางดูนี่ลูกสาวไร
เบิ่งเยอะ
อืมไงเป็นสาวเลย
จักคนลูกเจ้าน่ะ
สาม
สาม
สบายดีดูสบายดีโอ
อันนี้คนกลาง
้
เกินได้ลูกชาย
อันนี้คนหลาเพิ่นคนหน่อย
ใส่พ่อไปใส่ซะ
พ่อกะเฮิงลาและปล่อยงัวเอาไปเลี้ยงซ้ำไปวังหนีดอก
ออกมาบ่ เมื่อยถ่า
เออปล่อยงัวไปเลี้ยง
เอาออกสไลด์เม็ดนะ
เอาออกไหมลูก
เปิดหน้า
บอสาวพิมพ์บ่เป็นหยังสไลด์เอาออกรถ
บ่เอาออกเลย
น้องพิมพ์มาใส่รถ
มาเห็นแล้วโจ
น้องอานันดาน้องอานันดาเพิ่นได้ซื้อใหม่แล้วน้องอานันดาได้ป่ะนี่นะเอื้อยหักเพิ่นใส่ซื้อให้ใหม่
ใจนางแล้ว
ความรู้สึก ทางแม่
ไปได้แม่นเว้าให้ฟังดูบัดนี้
ดีใจ
เว้าให้ฟังแน่
ดีใจ จนเว้าบ่ออกเนาะ
โดย
อยากให้เว้า
เว้าบ่ถูกจักสิเว้าจังไดจัก
ให้เว้าก็เว้าเลย
สิอธิบายจังได
ดีใจหั่นเด้แต่ว่า
ตื้นตันใจเนาะ
เฮาก็บ่ได้คิดว่าเฮาสิได้ลูกเฮากลับมาแหละเนาะ
โดย
ตอนอยู่บ้านก็เบิดปัญญาแล้วว่าซั่นซะ
โดย
สิได้ นี่มีผู้ใหญ่ใจบุญเนาะมาซอยเหลือ
เรียกว่าเกิดใหม่
ถือว่าเกิดใหม่นะใส่ชีวิตใหม่ โดย
ใหญ่เป็นสาวเลยแต่ละคน
บ่คิดเนาะบ่คิดบ่ฝันว่า
จนว่าโอกาสเนาะ
สิมีมื้อนี้อ่ะเด้
จนว่าโอกาส
ว่าลูกสิมีชีวิตมาอีก
กลับอยู่บ่เอ้ย
โดย
จะกลับมาอยู่บ่ก็ยังว่า
มีแต่ขนมเร็ว มีขนมคา
ไป 2 เดือน
ห่วงขนมค่ะ
กลับมาร้านใหญ่เป็นเช้าเลย มันก็แปลกตาเนาะ2 เดือน อันนี้ก็ใหญ่แล้วโอ้มีแต่ผู้ใหญ่ๆร้านละสาว
โอ้ลูกสไลด์ก็ยังน้อยอีหลีซั่นเนาะ
ใหญ่กว่าละสาวเลยยัง
แม่น
เอ้
ว่านี่
อพี่น้องเอ้ย
โอ้แต่งตัวทรงหล่อแท้มื้อนี้เนาะ
ลูกเราก็
<laughs> อุ้ย เฮ้ยอย่าดื้อเด้อ ใช้ซูซี่ได้ลูก
เพลงกันบางเทื่อก็ลิขสิทธิ์ได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นเปิดเพลงเนาะ
โอ้ยซูซี่ออกมา
ว้ายวัยรุ่น บางเทื่อส่ำนี้นี่ติดได้ลิขสิทธิ์
บ่ติดแล้วว่า
มันมีสัญญาณอยู่ติมื้อนี้
บ่ติดดอกบ่ติดดอก
เออย่าแล้วพี่น้องเอ้ยคันติดก็ลงไปโลด
แม่น เชื่อเฮาก็บ่ใส่เสียงเอา
ใจเนาะ
แม่น
รีเสียงก็ได้รีเล็กไว้ๆหน่อยหนึ่งบ่ได้ยินดอก
เออ มาแล้วบัดนี้เป็นสาวพิมพ์คนใหม่เลย
ดีใจเนาะ มาหาลูกมาเฮือนมาซานเนาะได้มาอยู่และ
ได้ชีวิตมาใหม่ ใช้ผายผูกแขนคือบ่มาหับเพิ่นน่ะนะ
มีอยู่เฮ็ดไว้อยู่ได้เอาหนักจน
โดย
เอามาไหม
ปลาน้ำหอมแน่ผายแขนแน่มาหุดมาล้างอ้าว
ลืมแล้วเด้ฮะ
โดย
พักกันขึ้นมานั่งผิดแล้ว
โอ้คือเป็นผู้หูแท้ ผายผู้แคนคือมีแต่งามงามแต่ป้าโต
โอ้ ยแม่ใหญ่ก็บ่แก้ออกให้เลยเนาะ ไป มันกระดอกกระเดี่ยแท้สบายดี
เจ้านะ
สบายด
คนีมีเอาน้ำเนี่ยบอกคน
อันเขินโอ้ยเขิน
ขาน้อยซื้อว่าอีหยังขาน้อยซื้อว่าเผา
จื้ออยู่เพิ่นเห็นเพิ่นนั่งสะพิมพ์แต่บางเทื่อเจ้านอนอยู่นี่บ่บัดนี้ฮะแต่ละมื้อเนี่ย
ตะกี้น่ะนอนเลยคู่มือนี่คือสิได้นอนอยู่ใน
เออ โดย
หรือจังได้และยังบ่ฮู้คือกัน
สงสารเพิ่นพี่น้องเอ้ยเราเห็น
เพิ่นแต่งดอกไม้ผูกแขน
โดย หับ
ครับเอาอ้าวก็ควันมาใช่คน
ควันลูกผูก
หับขวัญ
แล้ว ตัวก็เป็นคนสู
ไปนะ กับผลไม้
อุ้ยคอยเฮงเว้ามีเป็นแล้ว
เว้าแนวใดก็ได้ถือว่ามันดีจะเฮาเว้าก็ได้
แม่น
เนาะ
เนี่ยนั่นแหละ
บ่ยากดอก
แนวใด
ยังว่า
ไอ้อ้าย
ว่าดีเนาะ
ก็เว้าแนวมันดีนั่นแล้ว
แล้วอ้ายเพิ่นนั่นแหละมาพมินแล้วเว้าผู้เว้า
วันเด็กอืม
จุเจ้าเว้าก็ได้ได้แม่เอ้ยเว้าแนวใดมันดีแบบ
แม่หั้นแหล้วว่ามันคือเนาะสิบ่มีจังใดอีกแหละ
แต่งเป็นชุดแม่แต่ว่า
เออ แนวใดที่มันดีก็เว้าไปหั้นแหละเฮ็ดจั่งใด
โดย
มื้อนั้นเจได้มุมนี่นั่งให้นั่งเนาะแล้วนุ่งนี่ยุ่มมุมนี่ก็แม่แล้วท้องโตๆบ่พะมีหยังแล้วเขามา
โดย
แม่
สัมภาษณ์มื้อน่ะ
เฮ็ดหยัง แม่บ่มีเน็ตตอนนี้นะลูก
เอาตัวก็เสียแบตแต่ตัวก็อันนี้ติลูก
เราแต่งคันแล้วสิ
คอยย่างเด้อ
แต่งคันหับเอาลูกก็เนาะ
ผูกแขนให้ลูกแล้ว
โดย
แตงแตงดีใจพี่น้องเลยเพิ่น
ใช่แท้
เออสลายให้ถ่ายรูปนี่ได้ก็เพิ่นบอกจ้ะนะสไลด์
ถ่ายรูป
จัก
ครอบครัว
จังหน่อยเขาจบคลิปเขาจังถ่าย
บ่ถามอย่าลืมเด้อว่าบอกเพิ่นว่า
แล้วกินข้าวกินน้ำแล้วนะ
ถ้าอยากจับให้สาวเนี่ยไปห้องน้ำก่อน ถ่ายสพิมพ์ถ่ายรูป
เสื้อผ้าบ้าป่านเพิ่นละไปสิเลย บ่เสื้อค่อยนี่แหละ
แล้วแล้วบ่ สิถ่ายบ่
โดย
หน้าคือพี่เต้นละ
เบิ่งเบิ่ง
มันมาพี่แล้วมันมาหนัง
ขึ้นได้บ่ลูก
มันได้
เด้สายสัตว์เป็นนี่เด้นี่อยู่นี่ก็มี
บ่เห็นค่ะแต่เห็นนะอ้าว
จอยยังมาถึงเนาะ
โอ้ยผัดไม่ได้ท้องจังหูจักจ้อยแฮง
ตะกี้นะครับบ่จักว่าจอย บัดมาเห็นตัวนี้จังว่าลูก
ยังว่าย่างย่างลงเข้าห้องน้ำพิมพ์
ตอนนี้30 36
หายก็คนอัน
จังสิลูก
แม่นตะกี้70กว่าโล32คน
เห็นจะบ่อันนั้นน่ะ
ฮะ
อันนั้นน่ะ
เขาบ่หายเบิ่ง
บ่ได้มีบ่เห็นเลย
มีเบิ่งเลย
แม่นบ่เบิ่งดีแล้ว โดย
จังบ่ได้เห็น
แม่น
จะเห็นเมียของหลายๆถิ่มไปแล้วเนี่ย
เฮาก็บ่ได้อยากเบิ่ง
เบิ่งละโดดต่ำเบิ่งนี่บัดนี่
หายปางงาม
มาเฮิรนมาชาติเอา
เป็นคนใหม่แล้ว
ผู้สาวเป็นผู้ใหม่แล้ว
ใหม่ เศร้า
เออมันคอยแห่งไม่ได้จะท่ายได้ลูกนี่ โอ้คอยมีมักเท่าไหร่กับอันนี้
โอ้ยเขาบ่ได้ถ่าย
โอ้ยจะเฮากล้องวิดีโอนั่นล่ะ
บังบ่
เอาปลาแก้วยับมาเฮากะประจุนมาแม่อยู่ไก่ต้องตอมกันแน่
ผูกคอโตแขนให้
เอารับเอามาสมาชิกผู้ใหม่ได้บัดนี้
นั่งลง เข้ามาจุนเข้ามาอ่ะเด้อหับเอา
ไข่ให้ได้เข้า
มาเงินมาซานเลยก็ให้เจ้า อยู่ดีมีแฮงกินข้าวหวานจานแซ่บได้บาดนี้ได้สิปกคอโตแขนเก่าควัน
เด้อลูกเอ้ยแม่นี่ล่ะอันฮับอับเจ้าแล้วได้บัดนี้มาสู่เฮือนสู่ซาน
เก่าควันอยู่ไสก็ได้
เก่าควันวันนอนไปผ่าตัดสองเทื่อสามเทื่อก็ให้เจ้ากลับมาเด้อ
บาดนี้
มาเฮือนมาซานเฮาเพิ่นว่าไปปินไปปัวแล้วได้ชีวิตใหม่แล้วเด้อลูกเด้ออย่าไปฟันเห็นลุงหมอโรงพยาบาลเด้อบัดนี้ ให้กลับมาอยู่เฮือนอยู่ซานเฮาเด้อ เว้าเด้อ
ปลาแก้วนี่แห่งเป็นหมอเว้าได้คือได้หวามีแม่นเพิ่นดอก
ไปกินจัก
เอาแม่นั่นแหละหับก่อน
ดีใจก็อยากหาย
แม่นให้รถนะให้น้ำตาแห้งความ
แม่น
ภูมิใจ
การที่เฮาให้มันเป็นการที่ว่าเฮาบ่งบอก อิหยังความรู้สึกเฮาอะนะ
เห็นความ
แม่น
เนาะ
สัญญาณบ่มีเลยเนาะ
ฮอดเฮือนฮอดซานแล้วบัดนี้
เอาเพื่อนชา
เออ
อยู่ดีมีแฮงได้บัดนี้จะตุยจะพี่ได้บัดนี้ได้
สไลด์ผูกแขนโลดอันเจ้าผูกเป็นเอื้อนผูกแล้วจัง
ให้จอก
พอเจ้าข่อยก็สิออกเมื่อเจ้าหน่อยนะ
ให้กินข้าวกระแซ่ไปนอนกันลับ
หายกว่านี้หายกว่านี้
บุญหลายแล้วสามีแล้วให้เชื่อเรื่องบุญ เห็นบ่เอามาตะกี้นะ
ลูกเอ้ยแม่นี่ล่ะผูกแขนหัก
ให้อันเด้อพิมพ์เด้อให้เจ้าอัน
เอ้ยน้องอันดาเอ้ยมาเด้อมาอยู่เฮือนอยู่ซ่านนำแม่เด้อ
ถึงแต่บุญเอา
ให้สว่างให้เศร้าได้ทองใหญ่ทองโตก็ได้อย่าไปนอนฟันเห็นมันได้บาทนี่ป้าไอ้ผิด
ได้ชีวิตใหม่แล้วบาดนี้
ใหม่แล้วเพิ่นพาไปเป็นผัว
มาฮอดเฮือนฮอดซานส่งฮอดหมองฮอดบอนแล้วบัดนี้
หมองฮอดปอนนะ
<laughs> กลับมามีชีวิตใหม่อีกครั้งเลยสาวพิมพ์เอ้ย อ่ะอยู่ดีมีแฮง
มาหาสิผูกให้
เอออันนั้นดาเอ้ยได้ชีวิตใหม่ได้บัดนี้เฮา
เอามันบ่เคยได้บ่เคย
อันนั้นมากอยู่โรงพยาบาลก็เฮ็ดมาได้ก็เอื้อนเอาอยู่ควันก็ได้มาอยู่น้ำพ่อน้ำแม่น้ำเอื้อยน้ำน้องอยู่เลี้ยงหลานซอยเอื้อย
ไปอยู่แถวนั้นได้ให้มาน้ำล่างน้ำกายอยู่เฮือนอยู่ซานน้ำพ่อน้ำแม่พี่ละ
ไม้ขาดได้จะเจ็บจะไข้จะป่วยจะเพีย
พอแล้วเนอกเป็นแล้ว
พอเท่านี้แล้วเอ้ย
เฮ็ดแบบนี้
เบิ่งอีกเลย
อีหล่ะ
ไข่เป็นนาวก็ได้
อันนุ่มก็จะจับบ่ลูกบ่
ต่อไปเนี่ยจะพบแต่สิ่งดีๆ
จับแม่พิมพ์นะ
เด้อขวัญวันน้อยอยู่ใจกับเจ้ามาบ่ให้เลือดตกยางออกไปพ้นอ่อนย่อนยอได้บัดนี้นะ ให้จะพบแต่สิ่งดีๆให้กินข้าวหวานจานแซ่บได้บัดนี้มาอยู่น้ำพอน้ำแม่น้ำพี่น้ำน้องเฮาแล้วฮักกันแพงกันคือเก่าเฮานั่นแหละอ้าว
เอาซาธุ
โอ้ยเว้าเป็นบ่ได้คอยแห้งเว้าเป็นเว้าเป็นตา
โอ้โหโอ้ให้
มาทำไมกูว่า
ครับเอาต้อนเอา
เองบ่ได้ผูกเองให้เองก็ซึ้งนำเลยเองนะ
มา
ได้ให้ชีวิตใหม่น้องอนันดาเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ดีใจปลื้มใจ
แล้วมาพบทุกเพิ่น
ที่ว่ามี FC ผู้ใหญ่ใจดี
พ่อน้ำแม่น้ำ
ตีลังออกแล้วเนาะมาอยู่เฮือนอยู่ซานน้ำพ่อน้ำแม่
ขอให้ทุกคนก็ให้อายุมั่นขวัญยืนให้พบแต่สิ่งดีๆให้
ได้บัดนี้ ทิมได้ยาเก็บมาเบิ่งมาเว้ามาอ่านได้
บ่พามีผูกได้ผูก
เออเออหันแรกเขาก็อยากถามนะเขาก็อยากผูกให้อย่างเป็นหน่อยก็ได้
แม่นบ่พามีบ่เท่
โดย
ประเทศปลูกก่อนก็ได้
คนเออครบอยู่ดอกเนาะสามเท่านั้นบ่อ่างได้เด้เนาะ
เพิ่นผู้พาไปก็ให้เพิ่นหมั่นเพิ่นยืนให้เพิ่นหั่งเพิ่นมีเพิ่นร่ำเพิ่นรวยต่อไป
โดยกับผู้ใหญ่ใจดี FC ทุกคนนั่นแหละเนาะที่ว่าให้ความมักความเมตตาเนาะ
สาธุทุกผู้ทุกคนนั่นแหละ
สูงมานำกันเนาะเฮาก็ได้
สู่ชนมา
เจ้าซะ
ถือว่าเคย ເຄີຍພົບກັນມາແຕ່ຊາດກ່ອນແລ້ວໄທເຈົ້າ.
ຮ່ວມກັນແລ້ວ.
ໂດຍ ໂດຍ ແມ່ນ.
ຄັນບໍ່ມີ ຄັນບໍ່ມີເລື່ອງບັງເອີນ.
ທຳບຸນນຳກັນ ຜູກແຂນໃຫ້ເຂົາເຈົ້າແດ່.
ບໍ່ມີເລື່ອງບັງເອີນ.
ຜູກບໍ່ພາມີ ຜູກບໍ່ພາມີນະ ເທຈັບກ້ອງພາມີນະ. ອີຫຼ້າໄປ ອີຫຼ້າໄປແຕ່ງເຂົ້າມາສູ່ອ້າຍກິນໄປ ຈັ່ງເອື້ອຍຊິເມືອແຫຼະໄປ. ແມ່ນໆ ແຕ່ງໂລດ ແຕ່ງເຂົ້າ.
ຜູ້ບ່າວເອົາໃສ່ບ່າວພາມີພາມານະ.
ໄປແມ່ນບໍ່ ພາມີພາມາ ຂຶ້ນມາ ຂຶ້ນໄປ ຂຶ້ນໄປ.
ບໍ່ ດຽວໄປຜູກລາວກ່ອນກໍໄດ້.
ເອີ ເອົາຊະ ເອີ ນີ້ເດ້ ເຮົາຍັງສອງ
ຕົວນັ້ນບໍ່
ຈັບເອົາລາວເດີ. ເອີ ເອົາ ໃຫ້ກວດນີ້ ໃຫ້ກວດນີ້ ດີກວດເຂົ້າ ດີກວດເຂົ້າ. ຢູ່ດີມີແຮງເດີ ຈັ່ງໃດກໍ
ລະວັງມ່ວນໄດ້
ພວກຂ້ອຍກໍຊ່ອຍເຈົ້າສຸດຄວາມສາມາດແລ້ວເນາະ. ດີເຊົາແລ້ວ ບັດນີ້ກໍແຂງແຮງເດີ ຈັ່ງໃດກໍຄວນກໍມາເຮືອນມາຊານ ມາຢູ່ນຳພໍ່ນຳແມ່ ແມ່ປ້າພໍ່ລຸງແຫຼະ. ຈັ່ງໃດກໍຂໍໃຫ້ດີໃຫ້ເຊົາ
ວ່ານັ້ນແຫຼະ.
ທຸກຄົນເປັນຫ່ວງ ແລ້ວກໍພໍ່ໆແມ່ໆ FC ເນາະ ເພິ່ນເບິ່ງ ເພິ່ນກໍເປັນຫ່ວງເປັນໃຍ. ກໍຕໍ່ໄປນີ້ກໍຂໍໃຫ້ເຈົ້າຢູ່ດີມີແຮງ ແຂງແຮງໄວໆເດີ. ຈັ່ງໃດກໍສູ້ໆຕໍ່ໄປ ທຸກຄົນຍັງເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຢູ່ເນາະ. ຢູ່ດີມີແຮງ ດີເຊົາໄວໆເດີ.
ລໍຄືລໍວັນເນາະ.
ເອົາ ຜູກບໍ່ພາມີແດ່ ແມ່ເອີຍ.
ເຮົາບໍ່
ເອີ ອັນນັ້ນເຮົາຈະມາກັນອີກເນາະ ອັນນີ້ຜູກແຂນເນາະ.
ເອົາໄດ້ສະຍິກຊະດີກວ່າ ກິນແຕ່ເຂົ້ານະບໍ່.
ຈັບບໍ່ພາມີກໍໄປ
ເອີ ພາມີເອີຍ
ກ່ອນມາກ່ອນ ໄປລວມກັນສູ່ໂຊນ 2 ເດືອນ.
ເຈົ້ານ້ຳນ້ອຍເພື່ອໃຈແລ້ວເນາະ
ບໍ່ໃຫ້ນ້ຳນ້ອຍ
ສູ້ຊົນຕໍ່ກັນກໍໃຫ້ມັນ
ເສຍສະຫຼະເວລາໄປຫັ້ນຢູ່ນຳນ້ອງກໍໄດ້. ຂໍໃຫ້ສຸມເຈົ້າຢູ່ດີມີແຮງເດີ ໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍເດີ ເຮັດຫຍັງກໍໃຫ້ສ້າງບຸນປຸກຂຶ້ນ ທຳບຸນກໍໃຫ້ເຈົ້າໄດ້ບຸນເດີ ບຸນໃດທີ່ເຄີຍທຳນຳນ້ອງກໍຂໍໃຫ້ບຸນນັ້ນກັບໄປຫາເຈົ້າເດີ.
ບຸນຄ້ຳບຸນຊູຢູ່ເຢັນເປັນສຸກ.
ຂໍໃຫ້ສົມພອນ.
ເອີ ນີ້ເດ້ນ້ຳຫອມ ມີນີ້
ລ້າງຊ່ວຍກັບເຈົ້າ.
ໄປພຸ້ນກໍໄດ້ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ບໍ່ຜູກ
ລ້າງຊ່ວຍກັບເຈົ້າ.
ແມ່ນ ບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ ມີແຕ່ວ່າເຮົາເຂົ້າໂບດເນາະ ເຮົາກໍ
ໂດຍ ໂດຍ
ແຕ່ອັນໃດກໍດີເບິດເນາະພີ່ນ້ອງ ແລ້ວແຕ່ຄວາມເຊື່ອ ແຕ່ສາວກຶ້ມກໍດີໃຈມາຮອດຈຸດນີ້ເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເອົາຜູກເພິ່ນກ່ອນ.
ໃຫ້ກວດນີ້ ໃຫ້ກວດນີ້ ດີກວດເຂົ້າ ດີກວດເຂົ້າ.
ໃຫ້ຊຸມເຈົ້າມີແຕ່ຄວາມພົບແຕ່ສິ່ງດີໆ
ເດີ ບ່າວເທເອີຍ ແມ່ນະຜູກແຂນຮັບຈັບແຂນໂຈມເອົາໄດ້ ໄປນຳນ້ອງນຳນຸ່ງກໍໄດ້ ພານ້ອງໄປປິ່ນໄປປົວກໍບໍ່ໃຫ້ຄວັນອ່ອນຍ້ອນຍໍ ບໍ່ໃຫ້ນ້ຳນ້ອຍຄ່ອຍໃຈເນາະ ໃຫ້ເຈົ້າສ້າງລູກປຸກຂຶ້ນ ທຳບຸນນີ້ຄືບຸນໃຫຍ່ມະຫາສານເນາະ ໃຫ້ມັນກັບ ໃຫ້ບຸນນັ້ນສູ່ ກັບໄປສູ່ເຈົ້າເນາະ ໄປສ້າງລູກປຸກຂຶ້ນ ໄດ້ອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນເດີ
ຈະເລີນໃນການໃນງານຂອງ
ເອີ ຈະເລີນໃນການໃນງານ.
ຂໍໃຫ້ສົມພອນ.
ເຮັດອັນໃດຊ້ຳອັນໃດກະໃຫ້ຂຶ້ນເນາະ
ທັງນີ້ທັງນັ້ນ
ໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍ.
ເອົານ້ຳຫອມລ້າງ
ກະຊິປິດຄລິບ
ນ້ຳຫອມລ້າງເພິ່ນ
ລ້າງໄປ
ເຈົ້າແນ່.
ສາວກຶ້ມກະຈັກ
บ่เป็นหยัง เฮาอันเฮา บ่เป็นหยัง
ໃຫ້ຂໍອວຍພອນໃຫ້ເຈົ້າເນາະ.
ເອົາ ຈັບ
ໃຫ້ເຈົ້າຢູ່ດີມີຄວາມສຸກ ຢູ່ດີມີແຮງເນາະ ພານ້ອງໄປປິ່ນໄປປົວກໍໄດ້. ຂ້ອຍກໍປຶ້ມໃຈເນາະ ມີເຈົ້າພາໄປນີ້ ຂ້ອຍກໍ ໂອ້ຍ ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິເອົາຫຍັງມາຕອບແທນເນາະ. ຂ້ອຍກໍດີ ເຈົ້າຈະເລີນໃນການໃນງານເດີ ທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງ ຂໍໃຫ້ເຈົ້ານັ້ນຄ້ຳຄູນໜູນຂຶ້ນ ຄ້າຂາຍກໍໄດ້ ຈະເລີນຈະເລີນເດີ ສາທຸ.
ດີໃຈເນາະພີ່ນ້ອງທີ່ເຮົາໄດ້ຊິ
ເອົານ້ຳຫອມລ້າງເພິ່ນເລີຍ ນ້ຳຫອມລ້າງ
ໂອ້ຍ ເພິ່ນນີ້ກໍຊິຄິດຮອດເອື້ອຍ.
ນ້ຳຫອມລ້າງເພິ່ນ ນ້ຳອົບນ້ຳຫອມເຮົາລ້າງຊ່ວຍເພິ່ນ ບໍ່ໃຫ້ມີບາບມີກຳຕໍ່ກັນເດ້ເຮີ້ຍ.
ເພິ່ນຍັງຢູ່ ເພື່ອຢູ່ນຳກັນ.
ຄືດີໃຈເນາະ.
ບັດແລ້ວບໍ່ໄດ້ຢູ່ນຳກັນ ແລ້ວຈະຄິດຮອດກັນ.
ສາວກຶ້ມກໍດີໃຈ ຄືແບບວ່າ ສາວກຶ້ມແບບ ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ຄິດວ່າເຮົາຊິມາຮອດຈຸດນີ້ເນາະ ກໍແບບເຮົາມີຄວາມແບບ ມັນມີແບບຫຼາຍຢ່າງເນາະພີ່ນ້ອງ ທັງດຣາມາ ມີທັງຄວາມສຸກ ມີທັງຮອຍຍິ້ມ ແບບ ແຕ່ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ຄິດວ່າຊິມາຮອດຈຸດນີ້. ມື້ພາເພິ່ນໄປກໍຮູ້ເດ້ວ່າເຮົາຊິລອດກັບມາຢູ່ບໍ່ ກໍຖາມກັນເນາະ ແບບວ່າແມ່ເພິ່ນກໍເວົ້າວ່າ ຄະແນນວ່າບໍ່ລອດກໍບໍ່ໂທດເຮົາ ເພາະວ່າເຮົາ
ກໍບໍ່ໄດ້ວ່າຫຍັງ
ເຮົາໝົດຄວາມສາມາດແລ້ວເພິ່ນວ່າເນາະ. ແຕ່ເຮົາກໍດີໃຈມາຮອດຈຸດນີ້ ສາວກຶ້ມກໍຄິດວ່າເຮົາປະສົບຄວາມສຳເລັດແຫຼະພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍຄືແບບວ່າ ຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນເນາະ ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີທຸກພາກສ່ວນທີ່ວ່າໃຫ້ຄວາມຮັກຄວາມເມດຕານ້ອງພິມ ແລ້ວກະນ້ອງອານັນດາ ແລ້ວກະຄອບຄົວນ້ອງອານັນດາພ້ອມເນາະ ແລ້ວກະບ່າວພາມີ ສາວກຶ້ມ ແລ້ວກະບ່າວເທ່ເນາະ ແລ້ວກະສາວຫຼາຍທີ່ຜ່ານມາເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ມາສົ່ງມື້ນີ້ ເພາະວ່າເພິ່ນມາກ່ອນເນາະ. ແຕ່ສາວກຶ້ມກໍຂອບບຸນຂອບຄຸນທຸກຄົນທີ່ເຮົາໃຫ້ນີ້ຄືຄວາມແບບตื้นตันใจ ແລະກໍດີໃຈທີ່ເຮົາມາຮອດຈຸດນີ້ ກໍຍ້ອນວ່າພະຄຸນຄວາມຮັກຂອງ FC ທຸກຄົນເນາະ ແລະກໍດີໃຈຫຼາຍ. ເຮົາບໍ່ໄດ້ຄິດວ່າເຮົາຊິມາຮອດຈຸດນີ້ ເພາະເຮົາກໍຄິດວ່າເຮົາເປັນຜູ້ຍິງໂຕນ້ອຍໆທີ່ວ່າຕໍ່ສູ້ກັບບ່າວພາມີນະ ເຮົາກໍບໍ່ເຄີຍມີປະສົບການ ແລະກໍມັນກໍເປັນສິ່ງທີ່ເຮົາຕ້ອງຮຽນຮູ້ ແລະກໍຂອບຄຸນທຸກຄົນເນາະ ທີ່ໃຫ້ໂອກາດເຮົາຜ່ານມາພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ
ຈັ່ງໃດກໍຊ່າງເນາະ ເຮົາກໍມີແຕ່ວ່າຄຳວ່າຂອບຄຸນຢ່າງດຽວ ບໍ່ມີຄຳໃດຊິຕອບແທນພວກທ່ານເນາະ. ແຕ່ຂໍໃຫ້ທຸກທ່ານທີ່ເບິ່ງເຮົາ ຕິດຕາມເຮົາຕະຫຼອດມາ ຂໍໃຫ້ໄດ້ບຸນກຸສົນນຳກັນຄັ້ງນີ້ເນາະ. ບຸນໃດກໍໄປຄ້ຳພວກທ່ານເນາະ ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ.
ກຸສົນ
ໂດຍ
ຂໍໃຫ້ທຸກມາກໍໃຫ້ຄ້ຳໃຫ້ຊູນຳກັນນັ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ ໂດຍເນາະ ສາວກຶ້ມກໍບໍ່ຈັກແນວຊິເວົ້າ ດີໃຈ ແລະ ตื้นตันใจ ແລະກໍຂອບຄຸນເອື້ອຍສາລາ ພະອາຈານ ຄຸນແມ່ຊົນທິຊາ ແລະກໍທຸກໆຄົນເນາະ ທີ່ເຮົາບໍ່ໄດ້ເອີ່ຍຊື່ ກໍຄືສຳຄັນທຸກຄົນນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ວ່າໃຜກໍຊ່າງເນາະ ເງິນໜ້ອຍເງິນຫຼາຍ ຂໍໃຫ້ພວກທ່ານໄດ້ບຸນກຸສົນນຳກັນຫຼາຍໆ ທີ່ໃຫ້ຊີວິດໃໝ່ນ້ອງອານັນດາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແລະກໍສຸດທ້າຍສາວກຶ້ມກໍບໍ່ມີຫຍັງຊິບອກ ກໍມີແຕ່ໃຫ້ເພິ່ນນະດູແລສຸຂະພາບຕົວເອງເນາະ. ຮ່າງກາຍນີ້ກໍບໍ່ແມ່ນວ່ານ້ອຍໆເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເງິນເກືອບ 1 ລ້ານບາດ ຊີວິດນີ້ເຮົາກໍໄປຫາໃສກໍບໍ່ໄດ້ແລ້ວເນາະ. ກໍມີແຕ່ໄປເປັນບຸນຄຸນຂອງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີ ແລ້ວກໍ FC ທຸກຄົນນັ້ນແຫຼະ ທີ່ໃຫ້ກຳລັງໃຈເຮົາຕະຫຼອດມາເນາະ. ກໍຄືບໍ່ມີຫຍັງຊິເວົ້າ ແລ້ວກໍໃຫ້ດູແລເຈົ້າຂອງດີໆເນາະ. ອັນໃດບໍ່ຄວນກິນເຮົາກໍບໍ່ກິນ ແລ້ວກໍເບິ່ງແຍງໄປແຫຼະ. ອະນາຄົດກໍຖືວ່າເປັນຊີວິດໃໝ່ທີ່ເຮົາຈະໃຊ້ຊີວິດແບບຢ່າງມີຄຸນຄ່າເນາະ ຂອງຕົວເອງ. ແລ້ວກໍຂອບບຸນຂອບຄຸນທຸກຄົນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄລິບນີ້ສາວກຶ້ມກະ สิได้ขอจบคลิปก่อนเนาะบ่าวพี่เนาะ
โดย
เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลา 4 โมงแลง
กอดกันก่อน สามสี่คน กอดกันก่อน
มา
กินข้าวก่อน
อยู่ดีมีแฮง แม่นๆ เฮาก็สิได้กลับไปเวียกต่อ แม่นๆ เฮาฮู้จักก็สิได้เจอกันอีก
สู้ๆ เด้อ จังใดกะ
แม่นๆ
เดี๋ยวสิเข้ามาเยี่ยมมายามดอก สู้ๆ มีแต่
เบิดฝนซะก่อน
ไปหาข้าวมาช่วย
โดย
โอเคเนาะพี่น้อง คลิปนี้ โดย สาวกึ่มกับพ่อแม่พี่น้องก็สิได้ขอลาทุกคนไปก่อนเนาะ
เอาน้ำหอมล้างทุกคนจะ
ขอบคุณ ขอบคุณทุกคนเด้อที่ให้ความฮักความเมตตาเนาะ
ล้าง
บ่เป็นหยัง
เดี๋ยวจังล้างหลังไมค์ก็ได้ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้สาวกึ่มก็สิได้ขอจบคลิปก่อน เพราะย่านบ่าวพอมีกับซุมเฮาหิวข้าว
โดย
เบิดมื้อนี้บ่ได้กินจักคำเลยพี่น้อง โอเค พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง สบายดี สบายดี
ร้อยเอาหอมใส่แล้วบ่ลูกหล่ะ
ถามหาหอมอยู่ไสหอม
ว้าย นี่นะ